ส่วนที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีกลุ่มคนเสื้อแดงไปรอให้กำลังใจนายจตุพรพรหมพันธุ์นะคะรวมทั้งมีแกนนำนปช.ไปเยี่ยมแล้วก็แจ้งข่าวความเคลื่อนไหวกับนายจตุพรในเรือนจำช่วงนี้นะคะเราจะไปตามรายงานจากคุณสุบงกตสุขแก้วรายงานสดด้วยระบบปีแกนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณสุบงกตคะ
ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะทยอยมารวมตัวที่นี่นะคะเพื่อร่วมลุ้นนะคะการประกาศการรับรองผลของนายจตุพรพรหมพันธุ์ค่ะว่าที่สสพรรคเพื่อไทยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าและก็บรรยากาศสดๆตอนนี้แหละค่ะที่กลุ่มคนเสื้อแดงนั้นมาร่วมลุ้นนะคะทั้งมีการจับมาซื้อของกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมามีมุมมองต่างๆที่แลกเปลี่ยนกันณเวลานี้นะคะและตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นกันค่ะวันนี้ก็มีแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งสสพรรคเพื่อไทยอย่างนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงอื่นๆนะคะเข้าเยี่ยมนายจตุพรพรหมพันธุ์ค่ะโดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นจะใช้เวลาเข้าเยี่ยมนายจตุพรนั้นประมาณ
ค่ะ
40 นาทีนะคะหลังจากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว Voice TV ค่ะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะบอกกับทีมข่าว Voice TV ค่ะว่านายจตุพรนั้นมีกำลังใจคาดหวังว่าวันนี้นะคะจะได้รับอิสรภาพเราไปฟังเสียงนะคะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อกันค่ะ
เพื่อประเมินสถานการณ์ ให้ฟังนะครับว่า ข่าวสารในสื่อมวลชนเนี่ย ก็เห็นตรงกันกับที่ พวกผมหารือกันว่า กกต.น่าจะมีการประกาศรับรอง คุณจตุพรไปก่อน และหลังจากนั้นจะมีขั้นตอนในการยื่นเรื่องตีความที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ว่ากันไป นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ ต้องดูว่าวันนี้ ผลการประชุมกกต.เนี่ยจะมีมติอย่างไรนะครับเราก็บอกมาตลอดว่าเรา ไม่มีความคิดจะไปเคลื่อนไหวกดดันเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่จะมาให้กำลังใจคุณจตุพรก็จะมากันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับก็หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย หวังใจว่า เมื่อกกต.ประกาศรับรองแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถไปรับใบรับรอง แล้วก็ ไปยื่น คำร้องขอประกันตัวต่อศาลได้ทันที คือถ้ากกต.รับรองทันในช่วงเวลาราชการของวันนี้ ก็จะส่งทีมทนายความไปดำเนินการเลย ถ้าหากไม่ทันในเวลาราชการวันนี้ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้าซึ่งทุกอย่างทางฝ่ายกฎหมายของเราเนี่ยเตรียมการไว้พร้อมหมดแล้วครับ
จากการพูดคุยกับคุณจตุพรเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับคือพวกผมมันนักรบ
โดยรวม
เพราะฉะนั้นทุกสถานการณ์เนี่ย เราก็ต้องยิ้มแล้วก็เข้มแข็งผ่านมันไปให้ได้ สภาพจิตใจของคุณจตุพรคุณนิสิตสินธุไพร ก็เหมือนกับนักสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งหลายครับ
ค่ะจากการประเมินของทีมทนายความนะคะก็เชื่อว่าวันนี้นายจตุพรพรหมพันธุ์นั้นอาจจะได้การรับรองสิทธิ์นะคะซึ่งทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับกกต.ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเสียงที่ส่งผ่านจากทีมทนายความค่ะ
ทั้งทีมกฎหมายแล้วก็คุณจตุพรเองเนี่ยก็เชื่อมั่นว่ากกต.จะให้ความเป็นธรรมก็คือจะพิจารณารับรองคุณจตุพรไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ฝากถึงกกต.ทั้ง5ท่านนะครับว่าขอให้ท่านสบายใจว่าคุณจตุพรไม่ติดใจเรื่องใด และเข้าใจว่าการทำหน้าที่ของท่านนี่ก็ทำไปภายในกรอบระยะเวลา ที่สำคัญคือคุณจตุพรเนี่ยอยากฝากขอบพระคุณท่านกกต.ทั้ง5ท่านจริงๆว่าท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
นอกจากแกนนำคนอื่นๆนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนางธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะวันนี้ก็ได้เข้าเยี่ยมนายจตุพรพรหมพันธุ์เช่นกันค่ะและหลังจากนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะโดยทีมข่าว
นะครับ
Voice TV ค่ะหนึ่งคำถามที่ได้ถามออกไปก็คือว่าวันนี้เป็นอย่างไรและคาดการณ์หรือไม่ว่าจะได้รับการรับรองสิทธิ์นะคะซึ่ง นางธิดาก็บอกว่าวันนี้เชื่อว่าจะได้รับรองนะคะและหนึ่งในนั้นนะคะก็ตอบกลับไปอีกว่าปัญหาที่กกต.กังวลนะคะว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะไปกดดันนั้นนางธิดายืนยันค่ะว่าวันนี้จะไม่มีการกดดันเพราะกฎหมายหลังจากนี้กฎหมายจะเป็นตัวกดดันไม่ใช่เสื้อแดงเป็นตัวกดดันค่ะ